มิกกี้ ปฐมพล กองกลางทีมชาติไทยไม่ขอแก้ตัวกรณีซัดจุดโทษพลาดขอโทษแฟนบอลที่พาทีมชวดแชมป์คิงคัพวันที่ 11 กันยายน 2566 หลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้อิรักด้วยการดวลจุดโทษ 4-5 เสมอใน 90 นาที 2-2 ทำให้ ช้างศึกชวดคว้าแชมป์คิงคัพสมัยที่ 16 ไปอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์กองกลางทีมชาติไทยจากการท่าเรือ FC ออกมาโพสต์ขอโทษแฟนๆช้างศึกบนอินสตาแกรมส่วนตัวหลังซัดจุดโทษพลาดในเกมดังกล่าว ส่งผลให้ทีมไทยชวดแชมป์คิงคัพไปอย่างน่าเสียดาย มิกกี้ ปฐมพลเปิดเผยว่าผมอยากขอโทษที่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกๆคนผิดหวังนะครับ ขอโทษเพื่อนร่วมทีมและทีมงานทุกคนที่ทำให้พวกเราไปไม่ถึงจุดหมายที่พวกเราตั้งใจเอาไว้ สำหรับผมแล้วพลาดก็คือพลาดไม่มีคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้น ผมจะรับทุกคำวิจารณ์ไว้แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดเองครับสุดท้ายนี้ผมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมนะครับ ขอโทษนะประเทศไทย สำหรับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไป ทีมชาติไทยมีคิวอุ่นเครื่องกับจอร์เจียในวันที่ 12 ตุลาคมและเอสโตเนียในวันที่ 17 ตุลาคม